มาจากไหน
มาจากเพชรบูรณ์ครับผมเคยมาตั้งแต่รอบแรกครับมาก่อนครับ
ฮะ
ผมเคยมาตอนรอบแรกที่ลุงอยู่บ้านนู้นบ้านเก่าครับที่ยังไม่สร้างที่นี่ครับมาแรกที่มา
ไปที่บ้าน
ใช่ครับ
ไปที่บ้านแล้วยังไงทีนี้แล้วลุงรับไหม
ไม่คือรับแต่ยังไม่ต้องมาครับมีแค่ ผู้หญิงสองคนครับมีผู้หญิงสองมีกระเทยครับมีคนหนึ่งที่มาช่วยลุงครับแต่ผมยังไม่รับเพราะว่าผมรถเสียครับผมมาไม่ได้ครับ เป็นหลายปีแล้วครับตั้งแต่บ้านเก่าแล้วครับที่ยังไม่มีใครอยู่ทุกคนเลยครับบ้านเก่าที่ลุงจับไก่ครับแล้วลุง ไม่ได้ไปไหนครับ
บ้านเก่าจับไก่เหี้ยอะไรวะกูจับไก่อะไรวะ
ไม่ มันเป็นบ้านเก่าแล้วลุงจับไก่ให้เขาเฉยครับไม่
บ้านเก่าอะไร
บ้านเก่าตั้งแต่อยู่ฟาร์มนู้นนะครับ
กูก็มีบ้านหลังเดียวมันจะมีบ้านเก่ามาจากไหน
ก็บ้านหลังนั้นครับ ตั้งแต่แล้วผมก็ได้มาอีกรถมันเสียผมก็ได้มาอีกเลยครับ
อะไรวะ
ถ้าทำไม่ได้ผมไม่เอาตังค์เดียววันนี้ผม
ทำอะไรไม่ได้
ทำงานถ้าทำงานไม่ได้
อันนี้คือจะมาทำอะไร
สมัครงานครับ
จะมาสมัครงาน
ครับ
บ้านอยู่ที่ไหน
เพชรบูรณ์ครับ
อยู่แถวไหน
ไม่เช่าเขาอยู่ครับ
เช่าเขาอยู่
ครับ
แล้วเป็นคนจังหวัดอะไร
เพชรบูรณ์ครับ
เป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์เช่าบ้านอยู่ในเพชรบูรณ์
ครับ
เช่าอยู่กับใคร
อยู่คนเดียวครับไม่อยู่ตัวคนเดียวครับ ไม่มีใครเลยครับ ผม
พ่อแม่ล่ะ
พ่อก็แยกย้ายกันอยู่ครับเขาไม่ยุ่งกับผมครับ ผมตัวคนเดียวครับตอนนี้
แล้วพี่น้องอ่ะ
ไม่มีครับผมตัวคนเดียวครับ
ไม่มีพี่น้อง
ครับ
แล้วตัวคนเดียวแล้วเอาเงินไหนใช้เอาเงินไหนกิน
ผมอยู่อย่างนี้มา5-6 ปีแล้วครับ
นั่นแหละอยู่มา5-6 ปีแล้วอยู่มาได้ยังไง
ผมอยู่วัดครับแล้วก็อาศัยคนนั้นคนนี้ก็อยู่ครับ
ไปอยู่วัด
ใช่ครับ
ไปอยู่วัดไหน
วัดเพชรรามกับวัดพระแก้วแล้วก็วัดหลายๆวัดครับ
แล้วทำไมถึงไม่อยู่วัดแล้วเพราะอะไร
ผมอยากออกมาหางานทำครับ
แล้วมันจะทำงานได้เหรอเราดูเหมือนเราไม่ค่อยเต็มอ่ะ
มัน พูดชัดครับและชัดหมดครับแต่ผมไม่ค่อย
ไม่ค่อยอะไรเอาพูดเลย
พูดไม่ค่อยชัดครับ
อ้าวเมื่อกี้บอกพูดชัดบอกพูดไม่ชัดแล้ว
ได้ครับแต่
สรุปแล้วเป็นยังไง
มาหางานทำครับ
มาหางานทำ
ครับ
มันจะไปทำอะไรได้มัน เหมือนเราไม่ค่อยเต็มไง
ไม่ผม
หรือว่ามันเกิน
ถ้าทำไม่ได้ผมไม่เอาเงินครับผม
ทำไม่ได้ไม่เอาตังค์
ใช่ครับ
แล้วมารถอะไร
จักรยานครับ
จักรยาน
ครับ
แล้วพักอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหนของเพชรบูรณ์น่ะอยู่ตรงไหน
บ้านเอื้ออาทรครับเช่าเขาอยู่ครับ
เดือนเท่าไหร่
เขาอยู่ฟรีครับเพราะผมไม่มีเงินครับ
อ้าวเช่าเขาอยู่แล้วก็ให้อยู่ฟรี
ครับ ลองให้ผมดูก่อนก็ได้ครับถ้าไม่ได้ก็ไล่ผมออกผมไม่เอาตังค์เลยครับ อันนี้ผมไม่เอาตังค์ครับเพราะผมทำได้ไม่ได้
จะทำอะไรอาจจะทำอะไรบ้างเอาไหนดูดิ
ได้ทุกอย่างครับที่
มีบัตรประชาชนไหม
นี่ครับ
อยู่ในเมืองเนี่ย มันจะทำอะไรได้วะ
ลองดูครับได้ไม่ได้เดี๋ยวถ้าไม่ได้ผมกลับเลยครับผมไม่เอาตังค์เลย
มันจะมาเป็นภาระหรือเปล่า
ไม่เป็นครับ ผมจะไม่เป็นภาระผมจะไม่มีอะไรเลยครับ
ไปตัดหญ้าให้วัวไหม
ได้หมดทุกอย่างครับลองให้ดูก่อนเลยครับ
ได้หมด
ไม่เป็นครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ
เดี๋ยวไปให้ไปตัดหญ้าให้วัวถ้าทำได้ก็ทำ
ครับ
ทำไม่ได้ก็ต้องไปเข้าใจไหม
ได้ครับไม่เอาสักบาทเลยครับแล้วก็กลับเลยครับ
ไม่เอาสักบาทไม่ใช่ประเด็นหรอกตรงนั้นน่ะ
ครับผมไม่เอาเลยครับ
มันขาดหรือมันเกินหรือมันยังไงวะไอ้เหี้ยฮะ
ผมพูดไม่ค่อยชัดครับมัน
พูดไม่ชัด
ใช่ครับผมตีไก่มันจะสั้นๆมันจะพูดไม่ค่อยชัดครับ
แล้วเคยไปทำงานที่ไหนมาบ้าง
เป็นยามแล้วก็เป็นหลายอย่างมาครับ
เป็นยามแล้วทำไมไม่เป็นต่อไปอ่ะ
คือเขาฟีดออกกันหมดครับหลายคนครับ
เพราะอะไรเพราะอะไรรปภ.เขาต้องการเยอะแยะเลย
คือเขา
เพราะอะไร
คนอื่นเขามาแทนเขาคนใหม่ๆมาครับ
อ้าวแล้วเอาคนใหม่ๆมาคนเก่าก็ต้องทำงานเนี่ยมันก็ต้องทำงานได้
ใช่ครับ
ทำไมถึงออกตอบให้ตรงประเด็น
ก็ผม
เขาคิดว่าเราเป็นบ้าหรือเปล่า
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่ครับปกติครับ
แล้วเคยทำงานอะไรมาอีกนอกจากยามแล้ว
หลายอย่างนะครับทุกอย่างนะครับ
หลายอย่างทุกอย่างอะไรบ้างล่ะ
ขายของใจ
ขายอะไร
ขายยำขายลาบขายหมูต้ม
ขายยำขายลาบ
ครับ
แล้วใครซื้อมึงกินวะ
เนาะแม่ขายครับแต่ผมไม่ใช่ครับ
อ๋อแม่ขายไปช่วยแม่
ครับ
มึงไปเก็บโต๊ะให้กูดูดิไปวันนี้กูจะดูมึงเก็บโต๊ะมึงจะเก็บโต๊ะได้เปล่า
ครับผม
แล้วมึงกินข้าวมาหรือยัง
กินมาแล้วครับไม่กินครับ
กินข้าวมาแล้ว
เป็นครับ
เดี๋ยวมึงไปเก็บโต๊ะกับนนไอ้ เนี่ยมึงไปอยู่ด้วยกันไอ้เหี้ยเนี่ยทรงเหมือนกันอยู่ไป
ครับ
เอามันไปเก็บโต๊ะดูดิมันจะเก็บได้ไหมเดี๋ยวตอนเย็นให้มันไปตัดหญ้าให้วัว ไอ้เหี้ยแต่ละวันกูต้องเจอเนี่ยมึงถามเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมึงถามลูกค้าเลยเรื่องจริงไหมพี่มาของานจริงแม่งไม่ได้เตรียมด้วย เนี่ยถามพี่เขาข้างหน้าเรื่องจริงไหมครับพี่ แต่ละวันกูต้องเจอไอ้เนี่ย แต่ละคนมาแม่งไม่ค่อยเต็มคนดีก็ไม่มาหากูไอ้เหี้ยให้คนดีๆมาหากูบ้าง นะ มาของานทำมาขอคนดีๆหน่อย พอจบ